ฮัลโหลสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับนะสวัสดีนะครับนะวันนี้ก็อยู่กับ อีกแล้วนะครับนะเฮ้ยกูจะมีบางคลิปไหนบ้างวะที่กูแบบมันเบลอลิ้นอะนะมันมีมาสงสัยติดนะครับสงสัยเบลอบ่อยนะเอ้ยไม่ใช่เบลอเลยนะคือแบบพี่ชอบเบลอรถอะไรอย่างงี้นะพวกมึงอย่าคิดลึกเข้าใจปะก็นะวันนี้นะพี่จะมาแบบบอกวิธีการฟาร์มเวลหนึ่งถึงสามร้อยห้าสิบแต่ถึงเวลไม่ตันเนี่ยคือถือถ้าดูคลิปจบจะเข้าใจนะทำไมถึงเวลไม่ตันนะจะเข้าใจนะดูคลิปจบเนี่ยแต่ว่าอันนี้ไม่รู้เป็นสูตรของพี่หรือเปล่าหรือคนเขาใช้กันนะแล้วซึ่งอัตลักษณ์เนี่ยที่พี่แนะนำไม่ใช้นะแบบพี่ก็ใช้เอฟแหละซึ่งน้องๆคงไม่มีแน่นอนนะแต่ถ้าแรกๆเนี่ยให้ใช้อัตลักษณ์เป็นพวกแบบเออเป็น skill โจมตีหมู่ก็ลองหาดูนะอย่างเอซิดอ่ะตอนที่พี่ใช้คลิปแรกเนี่ยก็ลองไปดูกันได้นะครับนะก็มันใช้ได้เหมือนกันนะใช้ฟาร์มได้เหมือนกันนะครับนะก็ส่วนอาวุธนะครับเกมนี้นะครับนะแนะนำนะครับถ้าซื้อเนี่ยซื้อเป็นปืนดีกว่านะแต่ว่าพี่ยังไม่ซื้อนะครับเพราะว่าไม่ได้ลำบากอะไรแต่ถ้าจะซื้อนะครับแนะนำให้ซื้อเป็นปืนเลยนะครับนะเดี๋ยวไปดูฮะเดี๋ยวเดี๋ยวไหนก็แล้วเดี๋ยวจะไปซื้อโชว์เลยนะ นี่เป็นไงดู skill น่ะอันนี้เดี๋ยวถ้าว่างๆเดี๋ยวจะมารีวิว skill นะแต่ว่าเกมเนี่ย mastery ฟาร์มยากโคตรนะครับนะขนาดมีกูสอง mastery ยังฟาร์มลำบากอ่ะคิดดูนี่ครับปืนนะนี่เลยซื้อปืนไปเลย หนึ่งหมื่นบาทนะครับปืนถ้าใครซื้อปืนเนี่ยปุ๊บ มันจะยิงได้เนี่ยเราเราเดินล่อศัตรูนะครับเนี่ยเราเดินล่อปุ๊บปุ๊บยิงเนี่ยเห็นไหมจะได้เดินล่อไวขึ้นนะอันนี้ก็เป็นเทคนิคฟาร์มอีกแบบหนึ่งนะโอเคครับเดี๋ยวเราจะมาบอกเลยนะว่าจุดฟาร์มเนี่ยตรงไหนบ้างครับอย่างแรกถ้าใครเป็นฮีโร่ครับนะอันนี้พี่บอกฮีโร่เพราะพี่เป็นฮีโร่นะครับนะแล้วใครมันมาแล้วเนี่ยเฮ้ยเนี่ยฮีโร่นะพี่กดตัวกดตัว E ไปปุ๊บรับ quest นะครับนะมันก็จะมีอยู่ quest เดียวนะครับเฮ้ยคือโดนต่อยโดนต่อยเอาโดนต่อยเฮ้ยเอาเฮ้ยโดนต่อยเอาเหรอเอาเหรอ เอาเหรอเอาเหรอนี่นี่บอกเลยโคตรโหดเลยพลังเนี่ยโคตรโหดเลยโคตรโหดเลยโคตรโหดเลยแต่ยิงไม่โดนนะเฮ้ยแต่ละ quest แรกก็จะไปให้ตีพวกนี้เลยนะครับนะก็ได้สองร้อยแปดสิบนะครับสามร้อย อี เอ็กซ์ พี ครับนะเราฟาร์มตรงเนี้ยปุ๊บปุ๊บไปยันเลเวลสิบนะครับนะนี่นะครับนะพอเราเลเวลสิบปุ๊บแล้วก็มารับ quest ตรงนี้อันนี้ของเป็นฮีโร่นะเนี่ยพอเรามาถึงเนี่ยปุ๊บรับ quest ตรงนี้ครับเนี่ยอย่าง quest ตรงเนี้ยเอาใครมันตีกูเลยนักหนาวะ ไหนเนี่ยไอ้พวกนี้เหรอเฮ้อเฮ้อเฮ้อขยันขยันขยันตามขยันตามเดี๋ยวเดี๋ยว เรื่องภาษากระจอกนี่ว่า เนี่ยเรารับ quest ตรงนี้ไปนะนะส่วน quest ของฮีโร่ก็คือเลเวลสิบนะครับได้สี่ร้อยยี่สิบ อี เอ็กซ์ พี นะครับนะก็คืออยู่ตรงนี้เลยนะ quest นี่นะครับนะตัวพวกไหนวะไม่ใช่ไม่ใช่ นี่ครับมาเป็นตัวพวกนี้อยู่ด้านหลังนี่นะเลเวลสิบสี่นะครับนะคลิปนี้พี่พยายามจะไม่ตัดนะครับนะเพื่อให้คนดูได้รู้นะครับนะ quest ที่สองนี่ก็คือตัวนี้นะครับนะตัวนี้ก็คืออันนี้เลย นี่นะอยู่ด้านหลังเนี่ยไอตัวที่มันเป็นนักกล้ามเนี่ยนะครับนะที่มันฟาร์มอยู่เนี่ยนะก็คือตัวนี้เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยนี่นี่นี่มัน auto farm โอ้โหมีคนใช้โปรโอ้โหโอ้โหโอ้โหทุกคนโอ้โอ้โหกูว่าอยู่แม่งแปลกๆชัดเลยแม่งเจอโปร <laughs> เจอโปรครับท่านผู้ชม <laughs> อย่างชอบเลย อันนี้ก็คือของเลเวลเลยนะ ขอไปดูก่อนไม่แน่ใจ ถ้าจำไม่ผิดนะบอสเลเวลประมาณยี่สิบอ่าบอสเลเวลยี่สิบนะครับ นี่เลยบอสเลเวลยี่สิบก็จะอยู่ตรงนี้เลยนะครับนะ นี่ไงนี่ครับนี่ก็คือหน้าตาของบอสนะครับ นี่ถ้าไม่ skill C ตี skill Z ตีไม่เข้านะครับ มัน bug นะครับนะ คือถ้าจะตีเข้าเนี่ย ต้องใช้ skill C ก่อนนะครับนะ แล้วก็ตามด้วย Z นะครับ มันจะเข้า ไม่รู้เป็นไรนะ เห็นไหมมันเหมือนมัน bug หรืออะไรนี่แหละนะครับ ตอนแรกไม่ bug นะครับ แต่ตอนนี้มัน bug นะโอเคเดี๋ยวเราไปตัวอื่นต่อกันเลย นะตัวอื่นก็ตามแบบด้านหลังนี่นะ นี่เลยนี่ของฮีโร่นะ นี่ครับส่วนวิลเลียนก็ไม่รู้อยู่ตรงไหนนะครับ อันนี้ของฮีโร่นะ นี่แหละฮีโร่ quest ก็รับไปนะโพลีถ้าเป็นโพลีมันไม่ไปจับโจรเองครับกูไม่เข้าใจอ่ะ นี่นะเลเวลสามสิบนะครับนะก็คือตัวพวกนี้เลยนะครับนะก็นี่นะนี่นี่นี่ตัวพวกนี้เลย เนี่ยพวกเนี่ย นี่นะครับนะก็ตอนแรกก็จะฟาร์มง่ายนะเพราะว่า monster เวลอะ quest มันห่างกันเวลไม่ค่อยเยอะนะครับนะ quest เนี่ยเราสามารถฟาร์มได้นะครับพอเราฟาร์มเสร็จแล้วนะครับนะเวลสามสิบนะครับแล้วก็มารับไอ้ quest สองครับยันเวลสี่สิบนะครับนะได้สองพันสี่นะครับ อี พี หนึ่งหมื่นห้าพันนะครับนะโอเคเดี๋ยวเราพาไปพร้อมบอสเลยละกันนะครับส่วนนี้ก็คือ quest สุดท้ายของอันเนี้ยของที่นี่นะครับแล้วก็คือเวลห้าห้าคือบอสนั่นเองนะ เนี่ยแล้วก็ตรงไปทางเนี่ยนะเดี๋ยวนะเปลี่ยนภาษาแป๊บชึบชึบบินไปออกไปแตะขอบฟ้า นี่เลยครับนะนี่คือ quest สองนะครับนะเห็นไหมตัวพวกนี้เลยนะครับ ส่วนบอสนี่ก็คือนี่เลยหน้าตาของบอสนะบอสใช้ขวานเนี่ยที่เป็นขวานที่สามแสนห้านะครับนะซึ่งแพงมากบอกไว้ก่อน เนี่ยเนี่ยบอสตัวอย่างนี้เลยนะครับนะก็คือค่อนข้างรับมือยากนิดนึงนะเพราะว่าผลบอมต่อไอ้ผลไม่ใช่ดิของของพี่เนี่ยเหมือนอะไรมัน bug นิดนึงนะครับนะพลังเนี่ยมันก็เลยแบบ อาจจะฟาร์มลำบากแต่ว่าตอนนี้พอมี skill C แล้วมันจะง่ายนะครับนะเหมือนเป็นมันเหมือนเป็น skill แก้ bug กันเนาะ เนี่ยนะบอสแตก นี่นะครับนะเรียบร้อย เคลียร์ฟาร์มตรงนี้ไปยันเลเวลไม่แน่ใจเดี๋ยวขอไปดูก่อนนะแต่น่าจะมันเวลหกเจ็ดสิบน่าจะเจ็ดสิบนะถ้าจำไม่ผิดนะเดี๋ยวเดี๋ยวไปเช็คก่อน นี่นะครับนะจุดฟาร์มต่อไปก็เหมือนจะเป็นสภานะซึ่งสภาเนี่ยมันมีแบบเดียวนะพวกมึงไม่ต้องถามพี่สภาไหนครับถ้าเท่าที่ดูนะมันมีแค่อันเดียวนะใน map เนี่ยสภาตรงเนี้ยนะนี่เราก็มากดรับ quest ตรงนี้เลยนะครับนะ quest ตรงนี้ซูเปอร์ทรานอ๋อหกสิบแสดงว่าห้าห้าเนี่ยยันมาหกสิบนะครับนะก็คือพวกนี้เลยโหได้ อี พี เยอะนะ เนี่ยเราก็ฟาร์มไปครับซึ่งวิธีการฟาร์มนี่ก็เนี่ยเวลาเราฟาร์มนะเราก็ลากเห็นไหมยิงลากนะครับนะปึ๊บปึ๊บนะลากสี่ตัวปึ๊บเนี่ย พอลากเสร็จ แล้วก็คือหาพยายามนะครับให้น้องๆเนี่ยหา skill หมู่นะครับนะเนี่ยพอเรามี skill หมู่มันก็จะฟาร์มง่ายนะครับเห็นไหมแล้วก็ล่อปึ๊บปึ๊บโอเคแค่นี้นะครับนะถ้าเรามี skill หมู่จะง่ายนะแต่ว่านี่ damage แรงนะดูค่า stack ค่า stack เกมนี่ก็ประมาณนี้นะครับนะมันตันสามร้อยห้าสิบนะครับนะอยู่นะสามสิบ up up เลือดเลย แค่พอเราฟาร์มเวลตรงนั้นได้สักพักนึงแล้วนะครับนะแล้วก็มาตรงนี้เลยนะครับนะนี่เลยนะอันนี้ของฮีโร่นะบอกไว้ก่อนนะส่วนวิลเลียนพี่ไม่รู้นะ ก็เนี่ยนะเป็น Forest Bandit นะครับนะก็โหเก้าสิบแสดงว่าฟาร์มสักพักเลยนะเนี่ยเวลหกสิบไปยังเก้าสิบเนี่ย สักพักเลยนะครับนะนานพอสมควรเลยนะนานนะครับนะเวลหกสิบไปเก้าสิบเนี่ยนานพอสมควรเลย นี่นะก็จะเป็นตัวของพวกนี้นะแนะนำให้ฟาร์มตรงนี้อ่ะตรงนู้นอย่าไปสนอย่าไปสนใจนะมันจะมีอยู่สองตัวนี้เห็นไหมตัวเนี้ยแล้วก็ตัวนี้สองตัวนี้ไม่ต้องสนใจนะให้เรามาสามตัวนี้ดีกว่านะครับนะเพราะว่า quest มันเก้าตัวนะครับนะแล้วก็ฟาร์มตรงนี้ไปนะครับปึ๊บ quest เก้าหรือแปดไม่มั่นใจแล้วนะฟาร์มสามตัวนี้ไปนะครับนะ ก็แค่นี้แหละนะวิธีการฟาร์มที่ของของพี่นะไม่รู้คนอื่นเขาฟาร์มยังไงแบบอาจจะฟาร์มสองตัวนู้นแล้วมาล่ออะไรอย่างนี้นะครับนะซึ่งเกมถ้ามันล่อไกลเกินไป monster มันจะกลับไปที่เดิมนะครับนะเนี่ยถ้าเราเดินมาตรงนี้เดี๋ยวมันจะต้องต้องมีตัวกลับนะครับนะเห็นไหมมันล่อไกลไม่ได้นะครับนะก็น่าจะฟาร์มตรงนี้กันแหละพอเราฟาร์มมาได้แล้วครับแล้วก็มารับ quest นะครับนะ quest ก็ร้อยห้านะครับจากเก้าสิบร้อยห้าก็ถือว่าไม่เยอะนะไอ้ตรงเนี้ยหกสิบจากหกเออตรงเนี้ย หกสิบไปเก้าสิบนะครับเยอะมากเลยนะครับตอนนี้ก็ถือว่าไม่เยอะนะครับตรงนี้ก็จะเป็นเป็นหมีนะ นี่ครับเลเวล เก้าหมื่น อี เอ็กซ์ พี ไม่ใช่เลเวลที่เก้าหมื่น อี เอ็กซ์ พี นะครับนะ ก็ทั้งหมดฟาร์มทั้งหมดอยู่เก้าตัวนะใช่ไหมวะแค่เก้าตัวไหมเช็คก่อน น่าจะเก้าตัวเพราะว่าตรงนี้ฟาร์มนานพอสมควรแล้วตรงเนี้ย เพราะมันเกือบท้ายเนี่ยเก้าตัวจริงด้วยนะครับนะนี่เลยพอเราทำ quest เสร็จก็จะได้ของค่าตอบแทนนะใครมีพี่คูณสองก็จะไวขึ้นนะ นี่เลยเนี่ยเป็น forest เนี่ยนั่งตีไปเป็นแบบพวกคนจักก็เหมือนเดิมมีแค่สามตัวแล้วเนี่ยแล้วก็นั่งล่อไปนะสามตัวนี้นะมานั่งฟาร์มไปฟาร์มไปได้สักพักอะนานพอสมควรเลยนะบอกไว้ก่อนถ้าใครไม่มีคูณสองเนี่ยแต่ว่าคูณสองไม่จำเป็นต้องซื้อก็ได้นะครับนะที่พี่ซื้อพี่รีบฟาร์มนะครับนะเพราะว่าคลิปเนี่ยพี่จะลงอ่ะตอนที่เออพี่ไม่อยู่อ่ะพี่ไปต่างจังหวัดนะครับนะไม่ต่างจังหวัดหรอกไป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 เดินเล่นไปเที่ยวอะไรอย่างงี้ดีกว่านะพอเราทำ quest เสร็จแล้วนะครับแล้วก็มารับได้เลยนะครับนะก็จะเป็นส่วนของเลเวลร้อยสามสิบนะครับนะได้กันอยู่หมื่นห้านะครับ อี พี เยอะมากแล้วก็ซึ่งเป็นบอสนั่นเองอะนะ นี่เลยบอสก็จะอยู่ด้านหลังตรงนี้เลยนะครับนะใครหาบอสไม่เจอนะครับนะแต่เวลารับ quest มันจะบอกอยู่แล้วว่าตำแหน่งอยู่ตรงไหนนะครับนะเวลารับ quest เนี่ยเห็นไหมหน้าตาบอสก็จะแบบเออตัวสักอย่างอ่ะบอกไม่ถูกว่ะ เหมือนเหมือนจะเป็นพลัง Overhaul นะตัวเนี่ยมันเหมือนเป็นหินอะเหมือนพลัง Overhaul เลยว่ะ พอเราฟาร์มตรงนี้เสร็จแล้วนะครับนะแล้วก็เนี่ยทำการเดินมาตรงนี้เลยนะครับนะไอ้ด้านหลังของเกาะนี้นะครับนะเนี่ยแล้วก็แบบวิ่งไปถ้าใครมี skill ก็จะจะเดินสะดวกหน่อยนะครับนะ เนี่ยเราก็มารับตรงนี้นะครับซึ่งตรงนี้ก็เหมือนจะมีทั้งหมดอยู่สอง quest นะถ้าจำไม่ผิดนี่ไงมีสอง quest มีดาบิแล้วครับนะดาบิก็เป็นไอ้ไฟดีนะ cremation นะนะเห็นไหม ตรงนี้ก็ทำ quest อยู่เจ็ดตัวนะครับนะได้เงินสี่พันเก้าร้อย พี สองแสนห้านะครับนะ เนี่ยแล้วก็ฟาร์มไปนะครับเจ็ดตัวปุ๊บปุ๊บพอฟาร์มเสร็จแล้วนี่ตรงนี้จะน่าจะร้อยเจ็ดสิบนะครับส่วนของดาบิ แต่ว่าดาเอาดาบิร้อยหกสิบนะครับได้เงินอยู่หมื่นห้านะครับแล้วก็ได้ อี พี ห้าแสนครับนะเดี๋ยวจะมาตีโชว์เลยนะดาบิอะ ดาบินะครับซึ่งผลผลใครไม่มีเอ้ยไม่ใช่ผลดิโอ้ติดฟันพิษไปซึ่งไออัตลักษณ์นะครับเอโพชั่นเนี่ยถ้าใครไม่มี skill C นี่ลำบากเพราะ skill Z อ่ะมัน bug นะครับนะเห็นไหมมันมันไม่เสีย damage อ่ะมันต้องมี skill C อ่ะ combo ไปด้วยอ่ะไม่รู้เป็นอะไรอ่ะมัน bug ถ้าใครแรกๆอาจจะลำบากหน่อยนะครับนะก็ต้องทนไปนะครับนะคือไม่รู้เกมมันมันเป็นอะไรนะครับนะ Z อ่ะมัน bug อ่ะมัน bug เห็นไหมมันมันยิงไม่ได้อ่ะเห็นไหมมันยิงถ้าถ้าจะยิงได้เนี่ยต้องเล็งดีๆนะครับนะต้องเล็งดีๆนะย้ำนะต้องเล็งดีๆนะครับนะหรือไม่ก็ถ้าใครมี skill เนี่ย auto cannon เนี่ย เรากด skill C ครับแล้วก็ skill Z ตามไปด้วยนะครับนะเห็นไหมจะเห็น damage ใช่ไหมครับสี่ร้อยตะเกียนะเดี๋ยวดูอีกรอบเลยเดี๋ยวจะซูมให้แบบชัดเลยนะโอเคนี่นะครับนะ ปึ๊บเราสังเกตดูนะครับสังเกต damage สี่ร้อยดีๆนะครับนะ เอาเอาเอาอันนี้ไม่ติดอ่ะมันต้องกดแบบกดโอ้โหอัตราโคตรโหดเลยนะ เนี่ยมันต้องกดพร้อมกันเลยนะครับนะกด C แล้วก็กด Z พร้อมกันนะครับ นี่เห็นไหมจะเห็นสี่ร้อยนะครับอาจจะไม่ชัดนะครับนะแต่ว่าจะมีตัวหนึ่งที่มันมีสามหลักนะครับนะถ้าใครตาดีนะเนี่ยมันเรียบร้อยเซตสุดท้ายตายทัดดาบี เนี่ยได้เวลหูเยอะมากถ้าคูณสองเนี่ยบอกเลยครับสบายแต่ว่าแรกๆก็จะสบายหลังๆก็จะลำบากนะครับนะเพราะว่ามันมีอันนี้ quest สุดท้ายแล้วนะครับที่ดูมาเนี่ยเนี่ยตาบีเนี่ย quest สุดท้ายแล้วสำหรับฮีโร่นะครับส่วนวิลเลียนนี่น่าจะเป็นแบบเออตัวอะไรไม่รู้เหมือนกันไม่เคยไปเหมือนกันนะเพราะว่าจะเป็นฮีโร่ครับซึ่งในอนาคตเนี่ยถ้ามันมีอัตลักษณ์ของอะไรนะเดคูอ่ะมันต้องใช้เป็นนี้แน่นอนเลยครับค่าเนี่ยค่าความดีนะครับนะซึ่งอันนั้นรอเลยนะครับใครอยากใช้นะมันต้องใช้ค่าความดีนอนครับอัตลักษณ์เดคูน่าจะนะโอเคนะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอเพียงแค่นี้ก่อนนะครับก็เป็นคลิปแบบรีวิวสั้นๆนะครับอาจจะไม่ยาวมากนะครับนะไม่ใช่รีวิวดิพาฟาร์มเวลนั่นเองนะครับส่วนของวิลเลียนนะก็ลองไปหาดูคลิปอื่นนะเขาหลายๆคนก็น่าจะลงกันไปเยอะแล้วนะครับนะซึ่งพี่มาลงที่หลังนั่นเองนะครับนะก็ลงช้าแบบไม่เป็นไรหรอกมั้งถ้าคนดูรักพี่แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับนะก็เดี๋ยวถ้าว่างๆเดี๋ยวจะมารีวิวอัตลักษณ์นี้ให้ดูนะครับนะแต่ว่าฟาร์มนานมากเลยนะครับนะก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับนะอย่าลืมกดแชร์ subscribe ด้วยนะครับจะได้มีกำลังใจทำคลิปแบบเออต่อไปนะครับนะก็สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวไปละบ๊ายบาย